สามัญชนของคนแรกของประเทศไทย
บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนาคีที่สู่เมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัย บันดาลชัย ไป โลกนา
ความเคารพบูชาในฐานะผู้คุ้มครองเมือง ชาวโคราชมักเดินทางมากราบไหว้ขอพรต่อหน้าอนุสาวรีย์ของท่าน โดยเชื่อว่าย่าโมคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเสริมกำลังใจ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย โดยเฉพาะในยามต้องเผชิญหน้ากับสิ่งสำคัญในชีวิต
เฮ้ย ลองบูชานี่ดูไหม เพราะว่าบูชาเราจะขายของดีขึ้นอ่ะ
เฮ้ย จัดไปดีกว่าเพื่อน น่าสน
มาดิเดี๋ยวกูพาไป
เทพสตรีในความเชื่อของไทยที่มีความเชื่อว่ามีอิทธิฤทธิ์ในการเรียกโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะการค้าและธุรกิจ คนไทยนิยมบูชาในร้านค้า เพื่อด้านเมตตามหานิยมทำให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู การบูชามักมีการถวายของหวานผลไม้
ปังครับขอให้เสื้อขายออกง่ายๆ สา นี่นะครับ เสื้อแขนยาวไม่มีตำหนิครับ ใส่ง่ายใส่สบาย สวยด้วยครับ เปิดที่ 350 ครับ ใครรับ F มาเลยครับ อุ้ย ออเดอร์เยอะมาก อุ้ย ขอบคุณครับ ยอดวันนี้ขายได้ทะลุเป้าแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ขอบคุณครับ
หญิงสาวผู้ที่มีแต่คนเชื่อมั่นสาวที่ไม่ใช่เจ้าของร้าน แต่เธอคือพลังงานเงียบที่คอยดึงดูดลูกค้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้า แฟชั่นโชว์นี้คือการก้าวเดินของคนที่ไม่เคยหยุดพยายาม ที่หรือพระภูมิเจ้าที่ ซึ่งเป็นวิญญาณหรือเทพผู้ดูแลสถานที่นั้นๆมาอย่างยาวนาน การที่ศาลนั้นตั้งอยู่มานานหลายปี หลายสิบปี หรืออาจหลายร้อยปี มักถูกมองว่ามีพลัง แห่งอาจมีการผูกพันกับวิญญาณที่ไม่ใช่แค่ศาลพระภูมิซึ่งผู้คนมองว่าเป็นอิทธิฤทธิ์แสดงออกไม่ว่าจะเป็นการกระทำใด ที่ทั้งเจตนาบุคคล การบูชาพระเครื่องควรมีพื้นฐานมาจากความเชื่อ และความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา และครูบาอาจารย์ผู้สร้างพระเครื่องไม่ควรบูชา เพราะหวังผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว พระเครื่องแต่ละองค์มีความเชื่อและพุทธคุณที่แตกต่างกันไป ตามแต่ผู้สร้างและรูปแบบของพระเครื่องนั้น โดยทั่วไปแล้วพระเครื่องถูกเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลังอุบัติเหตุและภัยธรรมชาติหรือสิ่งชั่วร้าย
กูแค้นมึง วิญญาณเด็กชายที่มีพลังเวทคอยช่วยเหลือเจ้าของด้วยลักษณะเด่นคือความซื่อสัตย์กล้าหาญและมีจิตใจบริสุทธิ์ เพื่อเชื่อมโยงกับแนวคิดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติจึงออกแบบหุ่นยนต์ไร้ ในวัตถุดิบหลักเช่นข้าว และพลังไม้นานาลักษณ์ ทั้งหมดถูกความน่ารักและความศักดิ์สิทธิ์แห่ง ขอเสียงปรบมือให้กับทีมพนมทวยคงควรคอยด้วยครับ
มาละมาบ่ละบวนแล้วสิได้ฟ้อนอ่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 อนละอ่อนอ่อนโยย้อนละใส่แขนยอยิงย้อนอ่อนห้วยป่วยแขนไว้โตตามความที่อวยลงสีดาน้องแบงมาเป็นทางามนั้นนา ละนายามออกนาก่อนงามนั้นนาจังบุพาแสงสอนสมสีสันสิ่งเหตุคิดทีล่องก่อนคือกองการการกอง ป่วยของลงสีเจ้าสีอ้อยอ้อยเจ้าลอย